เหรียญห้าบาทนิกเกิลปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันหายากน่าสะสมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก ก่อนอื่นพี่จอยขอบอกก่อนนะคะ ว่าช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญ เพียงแต่ว่าพี่จอยมาบอกกล่าว แล้วก็มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนที่มีราคาเหรียญไหนหายากนะคะ วันนี้เรามาดูข้อมูลของเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดกันบ้างนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ พระองค์ท่านก็ทรงฉลองพระองค์คลุยหัน อ่า พระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากณปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็ผ่านมา ยี่สิบห้าปีแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นเหรียญที่ อ่ามีราคาเกินหน้าเหรียญสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ แต่ว่าเหรียญนี้ไม่ได้ติดอันดับนะคะ แต่ว่าก็หายากเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผ่านมายาวนานแล้ว เพราะว่าเขาก็เก็บเข้ากองกษาปณ์เพื่อที่จะไปหล่อหลอมใหม่ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมก็ อ่าสังเกตดูได้รับเงินทอนนะคะ เพราะว่าก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ วันที่ประกาศใช้ของเหรียญนี้ก็อยู่ที่วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตของเหรียญก็อยู่ที่ สี่สิบสี่ร้อยห้าแสน อ่า ขออภัยนะคะ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๊ะ ก็จะเป็นข้อมูลที่พี่จอยมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม ย้ำนะคะ สี่สิบสี่ ล้านห้าแสนสามพันเหรียญสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเอ็ด ชนิดราคาหนึ่งบาท ปัจจุบันอย่างที่พี่จอยบอกนะคะ หายากถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยในอนาคตอาจจะสดใสแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ อ่า ผ่าน อ่า เป็นเหรียญที่ อ่า ผลิตมายาวนานมากๆเลย ถ้านับตั้งแต่ตอนนี้ อ่า ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีมาแล้วนะคะ เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ อ่า เหรียญ ยู เอ็น ซี ก็จะมีราคาที่เกินหน้าเหรียญไป ก็อยู่ที่การซื้อขายกันก็อยู่ที่ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท ถึงสอง สองร้อยบาทเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่คนสองคนตกลงกันนะคะ ว่าจะซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าเป็นเหรียญ ยู เอ็น อ่า เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอาจจะ อ่า มีความต้องการของนักสะสมก็มีราคาเกินหน้าเหรียญอาจจะไม่มากมายก็ถือว่าเกินหน้าเหรียญแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆขอบคุณ ทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อพี่จอยนะคะ พี่จอยก็มาบอกเล่าให้เพื่อนๆการสะสมก็คือการออมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า